ช่องทางร้องเรียนเตรียมข้อมูลอะไรปลดล็อกอายัดบัญชีผู้บริสุทธิ์ใน 4 ชั่วโมง ปลดล็อกอายัดบัญชีช่องทางร้องเรียนเตรียมข้อมูลอะไรบ้างให้ชัดเจน แบงก์ชาติปรับเกณฑ์อายัดบัญชีม้าปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์ใน 4 ชั่วโมง ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ AOC และธนาคารพาณิชย์เห็นชอบร่วมกันในการปรับแนวทางการระงับธุรกรรมและการปลดการระงับ เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยในส่วนของภาคธนาคารพาณิชย์ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ให้ธนาคารพาณิชย์ดำเนินการดังนี้ 1. ลดระยะเวลาการปลดการระงับให้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอให้ถึง 72 ชั่วโมง หรือ 7 วันแล้วแต่กรณี ซึ่งธนาคารพาณิชย์จะตรวจสอบข้อมูลของผู้ได้รับผลกระทบที่ได้รับจาก ศปอท. ไม่เกินกว่า 2 ชั่วโมง วันละ 3 รอบ เพื่อให้ศปอท.ประมวลผลไม่เกิน 2 ชั่วโมง และส่งกลับธนาคารพาณิชย์เพื่อปลดระงับธุรกรรมโดยเร็วที่สุดภายใน 1 วันหรือไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงต่อรอบ 2. เร่งปรับการแจ้งผู้ถูกระงับธุรกรรมให้มีความชัดเจน ถึงลักษณะการถูกระงับและสิ่งที่ผู้ได้รับผลกระทบนั้นต้องทำต่อ และเป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นโดยธนาคารพาณิชย์จะแจ้งลูกค้าว่า ระงับธุรกรรมชั่วคราว และวงเงินที่ระงับ ซึ่งจะส่งผ่านช่องทางการติดต่อของธนาคาร โดยจะเริ่มภายในเดือนกันยายนนี้ แต่ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละธนาคารด้วย การถูกอายัดบัญชีในกรณีกระทำการทุจริตทางการเงินนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีหมายอายัดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.ได้พิสูจน์ความผิดแล้ว โดยการปลดอายัดในกรณีนี้จะมีกระบวนการที่ต่างออกไปจากการถูกระงับธุรกรรมข้างต้น ส่วนการพิจารณาระงับธุรกรรมในเส้นเงินนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งปรับกระบวนการ เพื่อลดผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์โดยเร็ว ขณะที่ยังต้องดูแลเหยื่อให้ยังได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมด้วย นอกจากนี้ธนาคารจะดำเนินการแบบ proactive โดยการนำข้อมูลลูกค้าที่โดนระงับบัญชีหรืออายัดบัญชี ที่ยังไม่ได้เข้ามาขอปลดล็อกโดยธนาคารจะนำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณา หากตรวจสอบเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จะปลดล็อกให้กับผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในเส้นเงิน ดังนั้นจำนวนบัญชีที่อยู่ในเส้นเงินเฉลี่ยจากสัปดาห์ละ10,000 ราย จะปรับลดลงได้ อย่างไรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทย ย้ำว่าพยายามกักเงินบนเส้นทางการเงินของบัญชีม้าให้ได้มากที่สุด เพื่อจำกัดความเสียหายจนกระทบผู้บริสุทธิ์ ซึ่งหลังจากนี้เราจะต้อง rebalance เพื่อกระทบคนสุจริตให้น้อยที่สุด โดยเราจะปลดล็อกให้เร็วและกวาดเส้นเงินเท่าที่จำเป็นและถูกต้องรวมถึงผู้ที่ถูกระงับจะต้องมีข้อมูลเพียงพอ ช่องทางร้องเรียนตรวจสอบบัญชีถูกอายัด เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนสอท.เปิดช่องทางติดต่อเพิ่มเติมดังนี้ สายด่วน 1441 แจ้งเหตุร้องเรียนทั่วไป เบอร์ตรง 09 5425 7478 06 1032 2914 สำหรับตรวจสอบและปลดอายัดบัญชีโดยเฉพาะ เตรียมข้อมูลอะไรบ้างเมื่อถูกอายัดบัญชี ชื่อนามสกุล เลขบัญชีธนาคาร เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก
ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ